ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ เผยความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนำเดินการแล้วเสร็จนะคะ ทั่วประเทศ 133,483 ราย กำชับทุกจังหวัดเร่งรัดแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเป็นทางการค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า จากการที่กระทรวงมหาดไทยได้เปิดรับลงทะเบียนให้ประชาชนมีความประสงค์ ให้ทางราชการช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามนโยบายรัฐบาล โดยมีประชาชนมาลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 153,400 ราย กระทรวงมหาดไทยจึงได้แจ้งให้ทุกจังหวัดอำเภอ เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้มาเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ รายงานข้อมูลความคืบหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบทั่วประเทศ มีลูกหนี้ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 133,483 ราย มูลหนี้ลดลงแล้วนะคะ รวมกว่า 1,000 ล้านบาท โดยยังคงเหลือหนี้อีก 19,917 ราย ที่อยู่ระหว่างการดำเนินงานการไกล่เกลี่ย
ซึ่งขณะนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้เชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้มาพบปะพูดคุยกัน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบประสบความสำเร็จทั้งระบบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีกรณีที่เจ้าหนี้ลูกหนี้มีความประสงค์ให้เจ้าหนี้ส่งต่อเรื่องไปยังพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่ดำเนินคดีกว่า 412 คดี ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้ทุกจังหวัดดำเนินการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นี้ โดยทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทย ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอดำเนินการประชาสัมพันธ์รณรงค์สร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบหรือปัญหาอื่นๆ สามารถติดต่อผ่านการติดต่อของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย ศูนย์ดำรงธรรมคุณผู้ชมสามารถติดต่อกันได้นะคะ โดยมีสายด่วน 1567 1567 เป็นสายด่วนของศูนย์ดำรงธรรมนะคะ